พี่ยุทธอยากให้มีดีเบตเรื่องรัฐสวัสดิการค่ะ ก็คือ เราดีเบตเรื่องนี้ไม่ได้ถ้าจะดีเบตให้เป็นธรรมก็คือสวัสดิการของรัฐ
อืม
มันจะเป็นคำที่กว้างกว่า ว่าควรจะให้แค่ไหน
อืม
คำว่ารัฐสวัสดิการเนี่ยมันจะไปกินความแบบที่ นึกออกใช่ไหมคำว่าสวัสดิการของรัฐกับรัฐสวัสดิการมันคนละคำนะ
ค่ะ
เอาไว้มีโอกาสจัดดีเบต เอาไว้มีโอกาสจัดดีเบต หนึ่งปีเค้กโตอย่างยัง อันนี้ตอบให้เลย ยัง หดหดสักนิดด้วย แต่คุณเผ่าภูมิแถลงเมื่อวันศุกร์ใช่ไหม
ค่ะ
ว่าตอนนี้กระทรวงการคลังได้ปรับเป้าหมายจากเดิม
สองจุดสี่เปอร์เซ็นต์
จี ดีพีปีนี้หกสิบเจ็ดเนี่ยจากเดิม สองจุดสี่ จะเป็น สองจุดเจ็ด ให้เอาข่าวมาสิ
ค่ะ แล้วก็คาดหวังว่าจะดันไปได้ให้ถึง สามเปอร์เซ็นต์ ด้วย
หวัง
หวังว่าจะดันไปได้ถึง สามเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
อ้าว ไหน พี่ยุทธอยากให้แชร์ข่าวคุณบุญยืนประหมอคางดำนำเสนอไปแล้วเมื่อวันเสาร์ครับท่านผู้ชมครับ มาแล้ว น้องไบร์ทเปิดดูซิ
คุณบุญยืนเหรอคะ
ไม่ใช่คุณเผ่าภูมิ
อ๋อ ก็อย่างที่พี่ยุทธบอกอะค่ะคลังปรับ
มันมีปัจจัยมันมีปัจจัยน้องต้องอ่าน
อ่า คุณเผ่าภูมิบอกว่าปรับเพิ่ม คือกระทรวงการคลังค่ะ ปรับเพิ่มประมาณการ จี ดี พี ปี หกเจ็ด อย่างที่บอกจาก สองจุดสี่ เป็นสองจุดเจ็ด
อืม
โดยให้เหตุผลเนี่ยมีอยู่ หก ข้อด้วยกัน
อืม
ข้อที่หนึ่งก็คือว่าเศรษฐกิจไทยเนี่ย ที่คาดการณ์ว่าจะขยายตัวเพิ่มขึ้นเป็นเพราะได้รับแรงสนับสนุนจากภาคการท่องเที่ยวค่ะเป็นมิติของจำนวนนักท่องเที่ยว
อืม
คือนักท่องเที่ยวมาเยอะขึ้น รายจ่ายต่อหัวสูงกว่าประมาณการในครั้งก่อน ปีนี้คาดว่าจะมีนักท่องเที่ยวต่างชาติ สามสิบหก ล้านคน ขยายตัวสูงต่อเนื่อง ร้อยละ ยี่สิบเจ็ดจุดเก้า ต่อปี เพิ่มขึ้นจากประมาณการครั้งก่อนที่ สามสิบห้าจุดเจ็ด ล้านคน
อืม
อันนี้คือจำนวนที่เพิ่มขึ้นนะคะ ส่วนรายจ่ายต่อหัวของนักท่องเที่ยวก็คาดว่าจะอยู่ที่ สี่หมื่นเจ็ดพัน บาทต่อคนต่อทริป ก็จะเพิ่มขึ้นจากประมาณการครั้งก่อนที่อยู่ที่ สี่หมื่นสี่พันหกร้อย บาทต่อคนต่อทริป
อืม
ส่วนหนึ่งเป็นเพราะมาตรการยกเว้นวีซ่าที่เพิ่มขึ้นเป็น
อืม
เก้าสิบสาม ประเทศและเขตดินแดน
อืม
ก็ทำให้จำนวนนักท่องเที่ยวอ่ะเพิ่มขึ้นนะคะ เพิ่มสัดส่วนนักท่องเที่ยวจากประเทศที่มีรายจ่ายต่อหัวสูงขึ้น
คือข้อท่องเที่ยวต้องยอมรับว่าดีขึ้นจริงๆข้ออื่นไม่ยืนยันแต่ข้อท่องเที่ยวเนี่ยอย่างที่ให้ฟรีวีซ่าไปก็ชัดเจนว่าอย่างอินเดียไต้หวันเนี่ยเพิ่มขึ้น
ค่ะ อ่ะใช่ค่ะ
และอินเดียเนี่ยถ้าเพิ่มอันนี้มีนัยยะมากนะ
ค่ะ
เพราะขนาดประชากรเขาใหญ่มาก อ่ายังไงต่อ
อ้าวปัจจัยถัดมาค่ะที่ จี ดี พี เราจะขยับขึ้นในปีนี้ก็คือเรื่องการส่งออก
อืม
ที่มีสัญญาณขยายตัวดีกว่าที่คาดขยายตัวร้อยละ สองจุดเจ็ด เพิ่มขึ้นจากประมาณการครั้งก่อนที่ร้อยละ สองจุดสาม
อืม
อุปสงค์ของประเทศคู่ค้าสำคัญขยายตัวดีขึ้นค่ะโดยเฉพาะอเมริกาจีนแล้วก็ยูโรโซน
อืม
มีการปรับตัวขึ้นของ จี ดี พี ประเทศคู่ค้า สิบห้า ประเทศหลักที่ร้อยละ สามจุดสอง เพิ่มขึ้นจากประมาณการครั้งก่อนที่อยู่ที่ สามจุดหนึ่ง
อืม
อ่ะอันนี้เรื่องการส่งออกนะคะ
ครับ
ถัดมาเป็นเรื่องการบริโภคภาคเอกชนค่ะ
อืม
ขยายตัวร้อยละ สี่จุดห้า เพิ่มขึ้นจากประมาณการครั้งก่อนที่ร้อยละ สามจุดห้า ส่วนหนึ่งมาจากรายได้เกษตรกร ขยายตัวร้อยละ แปด แล้วก็ภาษีมูลค่าเพิ่มที่แท้จริงหรือว่า Real แวต ซึ่งเป็นเครื่องบ่งชี้การใช้จ่ายและการหมุนเวียนของเม็ดเงินในระบบเศรษฐกิจเพิ่มขึ้นร้อยละ สามจุดหก
อืม
ส่วนหนึ่งกระทรวงการคลังบอกเป็นผลมาจากมาตรการทางการคลังมาตรการด้านสินเชื่อและสภาพคล่องของรัฐบาล
อืม
ปัจจัยถัดมาที่จะทำให้ตัวเลข จี ดี พี เราขยับสูงขึ้นของปีนี้ก็คืออัตราเงินเฟ้อทั่วไปที่คาดว่าจะอยู่ที่ร้อยละ ศูนย์จุดหก ต่อปี
อืม
ดุลบริการเกินดุลตามการเพิ่มขึ้นของจำนวนนักท่องเที่ยวต่างชาติดุลบัญชีเดินสะพัดปี หกเจ็ด เกินดุล สิบเอ็ดจุดศูนย์ พันล้านดอลลาร์สหรัฐ
อืม
หรือคิดเป็น สองจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี
อืม อ่ะ
แล้วคุณเผ่าภูมิก็ทิ้งท้ายว่าตัวเลขอันนี้ค่ะที่ว่าขยับจาก สองจุดสี่ เป็น สองจุดเจ็ด ของกระทรวงการคลังเนี่ยไม่ได้นับรวมผลที่คาดว่าน่าจะได้จาก Digital Wallet นะคะ คือประมาณการว่า ประมาณการไว้เมื่อวันที่ สิบ เมษายนว่าถ้าพิจารณาเฉพาะ Digital Wallet น่าจะช่วยให้เศรษฐกิจขยายตัวเพิ่มขึ้น หนึ่งจุดสอง ถึง หนึ่งจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ตลอดโครงการ
ยังยืนยันตัวนี้
ใช่ วันนี้คุณจุลพันธ์มาก็ยังยืนยันตัวเลขนี้อยู่นะคะ
หนึ่งจุดสอง ถึง หนึ่งจุดแปด คือถ้ามองมุมหนึ่งเอาเฉพาะปีนี้ก่อนปีหกเจ็ด
ค่ะ
ดิจิทัลวอลเล็ตถ้าใช้ธันวา คือมองมุมหนึ่งยังไม่ทันไรเลยมันหมดปีแล้ว
ค่ะ
ถูกไหม เอ่อเพราะฉะนั้นปีหกเจ็ดเนี่ยมันจะสิ้นสุดธันวาถูกไหม
ค่ะ
แต่มองอีกมุมหนึ่ง อ่าผมต้องคิดว่ามันควรจะขยับนะ เพราะดูเหมือนเพื่อไทยมักจะบอกอยู่เสมอรัฐบาลนะว่า พอเขามั่นใจว่าออกมาแน่นะเขาจะเริ่มการจ้างงานเริ่มผลิตรอนะ แล้วถึงเวลาจะได้มีคนไปซื้อถูกไหม มันต้องเริ่มกระตุ้นก่อนแล้วก่อนที่จะมีการจ่ายเงินแล้วนะ
ค่ะ
ถ้ายังไม่มีแปลว่าเขายังไม่เชื่อว่าจะมีอุ้ย หรือยังไง ใช่ไหม คือมันต้องทำให้เกิดความเชื่อมั่นว่ามีแน่เขาถึงผลิตถูกไหม
ใช่ผลิตรอ
อ่าตอนนี้ เขาเชื่อหรือยัง
มีการผลิตแล้วยัง
ต้องไปดูตัวเลขดัชนีเรื่องการผลิต
ค่ะ
อืม
ว่ามันเพิ่มขึ้นไหม
อ้าวดับเลย